ครับผมกับกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีประจำช่วงบ่ายๆนะครับเที่ยงเที่ยงบ่ายๆของวันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับทางฟาร์มเฮามีงัวแม่ลูกมาเปิดแบ่งอยู่สองโคมนะครับผมเป็นแม่ลูกผู้โคมหนึ่งแม่ลูกเมียโคมหนึ่งครับผมอ่า แม่ลูกเมียนะครับ เดี๋ยวสิไล่ให้เบิ่งทีละโคมครับเริ่มต้นจากแม่ลูกเมียก่อนนะครับผมงัวลูกแรกครับ นี่งัวลูกแรกเลยส่วนสูงร้อยสามสองนะครับผม หัวขาวครับทรงลูกสีนวลๆครับผม นี่ครับเบิ้งสดๆครับนี่ลูกสาวเพิ่นครับผมนี่ อายุสิประมาณเดือนหนึ่งนะครับประมาณเดือนหนึ่ง ที่โผล่เป็นโพนดีครับเป็นไงครับลูกสาวเพิ่น นี่ครับ ผมลูกเมียไปในค่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาทด้วยครับผมหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ หัวลูกแหลกสดๆครับผม นี่ครับลูกสาวเพิ่น นะครับ หัวร้อยเดี่ยงครับบ่หายบ่หึดบ่หัดดอกครับผม นี่นะครับเบิ้ง ลูกสาวเพิ่นงามครับ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นครับพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแรกครับผม ต่อไปเป็นแม่ลูกผูนะครับแม่ลูกผูงัวลูกสามนะครับผมงัวลูกสาม นี่ครับลูกสิมาเดือนหนึ่งคือกันครับผมเดือนน้อยๆครับ ส่วนสูงแม่อยู่ร้อยสามสิบนะครับร้อยสามสิบบวกลบไม่เกินสองเส้นครับเบิ้งครับ เบิ้งทรงลูกงามครับผมว่าไม่ทรงลูกงาม อ่า ครบนี่กันหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นครับผม อ่า ส่งฟรีให้สองร้อยโลแหละคือกันครับหรือท่านใดอยากยกไปนะครับผมอยากยกไปงัวซีโตนะครับผม งัวซีโตแม่ลูกผู้แม่ลูกเมียครับผมเป็นตัวผู้หนึ่งตัวเมียสามนะครับเอาไปในค่าแค่สองหมื่นแปดพันบาทเด้อครับ สองหมื่นแปดพันบาทครับผม ก็ยังส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแหละคือเก่านะครับ เก็บเงินกันหนาคอครับผม ประกันตำนี้ให้พร้อมค้าโทค้าทอนะครับกระดูกสวงสุดด้วนนะครับหางดอกนะครับเพราะประกันตำนี้ให้พร้อม มาตมักน้ำกันครับโทรมาครับผมศูนย์แปดสี่ สามสองหนึ่งหนึ่งห้าเก้าเก้านะครับหรือใครอยากมาเบิ่งโตจริงครับของเขาตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแค้นอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม มาตมักน้ำกันครับผม เปิดคอกเปิดรักถ้ารับอยู่หน้าคอกได้เลยครับผม นี่เบิ่งงามครับ อยากได้ส่งไหนอยากได้ร้อยใดครับอยากได้ลูกผู้หรือลูกเมียหรืออยากได้ยกนะครับขันยกไปก็ดีถือลงครับผมยกไปก็ดีถือลง นี่นะครับ เบิ่งได้ดีครับผู้สิซื้อผู้สิเลี้ยงให้มักน้ำกันนะครับผมให้มักน้ำกัน อย่าให้มีปัญหากันนะครับเพราะว่าห้องขายง่วงพอได้เอามาจำก้อนแม้แต่บาทเดียวครับผมง่วงขึ้นรถไปแล้วมันก็มีค่าใช้จ่ายนะครับก็เห็นอกเห็นใจกันนำเขาสามารถจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศนะครับทั่วไทยมาตามมักน้ำกันนะครับขันมันไกลก็สองร้อยโลก็ได้ซอย ค่ารถกันเพิ่มนะครับผมตามตกลงกันนะครับ บ่ได้ออกผ่านอย่างหลายนะครับ ขายเอาพี่เอาน้องครับ งัวราคานี่สมโตแท้แน่นอนครับผมตรงปกนะครับ งัวหอดขอบปลอดภัยนะครับ เขามือทันแล้วค่อยได้จกเงินใจ อ่าสื่อความสบายใจให้เต็มที่ครับทางเฮา อ่าเข็นงัวไปเพราะของเงินแม่ตาบาทเดียวนะครับ โทรมาครับ ศูนย์แปดสี่ สามสองหนึ่ง หนึ่งห้าเก้าเก้า ครับผม หรือใครอยากเบิ่งคลิปหลายๆนะครับกะ กะเข้าไปเบิ่งใน อ่าคลิป ในช่องผมได้นะครับ ผมของหมู่บ้านก็มีนะครับ ของหมู่บ้านก็มีมื้อนี้มาเปิดแบงค์ใหม่นะครับ ผม ยกซี่โตครับสองหมื่นแปดนะครับ แยกคมละหมื่นห้าครับผมสำหรับมื้อนี้มาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากน้ำครับผม ศูนย์แปดสี่ สามสองหนึ่ง หนึ่งห้าเก้าเก้าสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้กับสวัสดีครับ